อันนี้พม่า อันนี้แม่ฮ่องสอนอันนี้แม่ฮ่องสอนพม่า มีมีวันหนึ่งเนี่ยตรงนี้หกพันกว่าจุดเต็มนี่เลย
วันวันที่เราวิกฤตช่วงสัปดาห์ที่เราวิกฤต
ก็เลยว่า ประเด็นก็คือว่าวันนี้ค่า พี เอ็ม ที่บ้านเราเนี่ยมีไม่มากนะครับเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเปรียบเทียบกับหลายวันที่ผ่านมาแต่ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย ยังอยู่ในระดับที่เป็นอันตราย เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันจะสะสมมาจากประเทศเพื่อนบ้านมากประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ให้ความสว่างในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ต้องเรียนว่า ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ จังหวัดเชียงใหม่เรา ได้มีประสบการณ์ในเรื่อง มีมานานเป็นเวลาหลายปีนะฮะแต่อย่างไรก็ตามที่ท่านผู้ว่าได้กรุณากราบเรียนในที่ประชุมว่าเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วปีนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ลดลงประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะฮะ ในส่วนที่ พรรคเพื่อไทยและก็คณะบริหารของพรรคเพื่อไทยที่มาวันนี้เราก็จะประกอบด้วยบุคคลซึ่ง มีความพร้อมในลักษณะที่ที่จะเตรียมการในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไข วันนี้เราก็อยากจะมาฟัง ปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อจะไปประกอบการพิจารณาของเราในอนาคตข้างหน้า แล้วก็ต้องเรียนด้วยความเคารพต้องขอบคุณท่านนายกอบจอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลืองบประมาณให้กับทางจังหวัดในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหมอกควันที่มันเกิดขึ้นอยู่ แล้วก็เรียนว่าผม หวังใจอย่างยิ่งว่า ในการดำเนินงานของเราในปีนี้ อย่างที่ท่านผู้ว่าได้ กราบเรียนมาเนี่ยนะลดลงไปถึง สี่สิบเซนนี่เรียกว่าเป็นตัวเลขที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะฮะ ก็วันนี้เราอาจจะไม่มีโอกาสที่ไปดูที่สถานที่นะฮะที่โดยเฉพาะอย่างที่ที่เสมิงใต้ คิดว่าคงจะไม่มีโอกาสไปเพราะเนื่องจากว่า โปรแกรมวันนี้จนถึงเที่ยงกว่าๆนี่เราก็หยุดแล้วก็มีบ่ายเราจะมีอีกหนึ่งโปรแกรมที่จะไปปรึกษาหารือกันทางด้านภาคเกษตรกรนะฮะซึ่งอันนี้ก็ก็คงจะไม่มีเวลาไปดู ก็วางแผนกันเหมือนกันแต่คิดว่าคงจะไปไม่ทันนะฮะที่เสมิงใต้ไปกลับมันอาจจะต้องใช้เวลาสักสามชั่วโมง นะฮะเพื่อไปดูสถานที่นั้นประการที่สองนั่นก็คือว่า เราเกรงว่าเมื่อเราไปแล้วจะทำให้เกิดความยุ่งยากกับผู้บริหารที่กำลังดูแลเรื่องป้องกันไฟป่าอยู่ในพื้นที่นั้นก็เลยคิดว่าเราจะมาดูทางนี้นะฮะเพื่อที่จะ ฟังแล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็จะให้คำแนะนำอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็ก็เรียนด้วยความเคารพก็ต้องขอกราบคุณ
เป็นศูนย์ประชาการศูนย์บัญชาการนะครับ ก็มีทั้ง ส่วนราชการต่างๆ ไม่ว่าสำนักงานทรัพยากรธรรมชาตินะครับสำนักงานพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก นะครับ แล้วก็หน่วยราชการต่างๆ มาช่วยกันนะครับ ก็วันนี้ครับก็ผมได้พาท่านหัวหน้าพรรคและสสมาเยี่ยมชมนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะมีการประชุมเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ชั้นบนนะครับ ชั้นชั้นสองครับ ก็ขอท่านท่านหัวหน้าสมพงศ์นะครับกล่าวสักเล็กน้อยครับ
กราบเรียน
อย่างอื่นที่จะมาช่วยด้วยก็คือเช่นเรื่องฝนนะครับเรื่องลม นะ ถ้าจะเห็นจากคุณภาพของอากาศนะครับอย่างวันนี้เนี่ยอย่างเมื่อวานวันนี้เนี่ยของเราเนี่ยมี มีจุด hotspot ไม่มากนะครับถ้าพูดถึงเปรียบเทียบกับปีที่แล้วแต่คุณภาพของอากาศยังมากอยู่เนี่ย ทางฝ่ายวิชาการเขาก็ยังประเมินอยู่แล้วว่ามันอาจจะมาจาก ฝุ่นควันสะสมแล้วก็ จุด hotspot ที่เกิดจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับจากแหล่งใกล้เคียงนะครับซึ่ง มีบางวันเนี่ยของเราเกิดเพียงแค่การจัดการเชื้อเพลิงได้ในพื้นที่ ใดบ้างอย่างไรบ้าง ก็เท่าที่ผ่านมา การบริหารจัดการเชื้อเพลิงตั้งแต่เดือน กุมภาตั้งแต่เดือนมกรามาจนถึงเดือนกุมภาเนี่ยเราก็จะให้จัดการในโซนใต้นะครับตั้งแต่อำเภอเมืองไล่ลงไปจนถึงอำเภออมก๋อยซึ่ง การดำเนินการก็แล้วเสร็จ แล้วก็ดูดูจากเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบจากปีที่แล้วเนี่ยค่าจุด hotspot กับปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยต่ำลงนะครับต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด